สวัสดีค่ะเหล่าสาวก FUJOSHIZ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดก็จะมารีวิวผสม spoil แบบกาวเล็กน้อยเหมือนเดิมนะคะ และเรื่องที่จะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือเรื่อง Capture Lover สำหรับเรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงความรักระหว่างพระนายทั้งสอง อย่างจิ้นเจียหนุ่มหล่อผู้รั้งตำแหน่งรองผู้จัดการของบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้ก็คือนายเอกของเรื่อง ส่วนพระเอกนั้นมีชื่อว่าเจียหมิง ผู้เป็นพนักงานดีเด่นของบริษัท สัตว์ที่ไหนล่ะ ความจริงแล้วตาคนนี้แทบจะทำทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับคำว่าพนักงานดีเด่นเลยแหละ วีรกรรมพี่แกก็มีเยอะ ทั้งมาถึงที่ทำงานปุ๊บ อย่างแรกที่มันทำเลยก็คือ นั่งหลับ พอตื่นมาขยับตัวได้หน่อยก็แวะไปกวนตีนนายเอกที่เป็นหัวหน้าของตัวเอง ถึงขั้นชูนิ้วกลางใส่อาคิดดู ซึ่งนายเอกเนี่ยจะเป็นคนที่จริงจังกับงาน แล้วพอต้องมาปะทะกับลูกน้องสายเกรียนเข้า เลยทำให้ทั้งสองไม่ค่อยจะลงรอยกันนัก แต่นายเอกก็ต้องอดทน เพราะตัวตนที่แท้จริงของลูกน้องตัวเองนั้น เป็นถึงลูกชายของเจ้าของบริษัทที่ทำงานอยู่นั่นเอง ซึ่งนายเอกตั้งใจไว้ว่าจะต้องเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเต็มตัวหลังจากที่ผู้จัดการคนปัจจุบันย้ายออกไปแล้วให้ได้ แต่แล้วฝันของนายเอกก็ต้องสลาย เมื่อคนที่มาเป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้าของเขานั้นกลับเป็นพระเอกซะงั้น หลังจากนั้นพระเอกของเราก็แกล้งนายเอกหนักกว่าเดิมอีก โดยใช้อำนาจของตัวเองโยนงานให้นายเอกทำจนนายเอกต้องเลิกงานช้า โดยไม่รู้เลยว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของนายเอก พอเพิ่งมารู้จากปากเพื่อนนายเอกก็รีบบึ่งรถสปอร์ตมาซื้อเค้กวันเกิดหน้ากระปูกลับมาเซอร์ไพรส์ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ มันคือหน้ากระปูจริง ๆ แต่แผนเซอร์ไพรส์ก็ต้องล่ม เมื่อกลับมาอีกทีก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ตัดหน้าซะก่อนแล้ว งานนี้ทำเอากระปูหดเลยจ้า หมายถึงเค้กนะเฮ้ย พระเอกของเรานี่ถึงกับซึมเป็นหมาหงอยเลย ซึ่งความจริงแล้วนายเอกกับผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ ถึงฝั่งผู้หญิงจะคิดไม่ซื่อก็เถอะ แล้วเรื่องสุดพีคก็บังเกิด เมื่อแฟนเก่าพระเอกมาตามอาละวาดถึงบริษัท คือนางพยายามจะเจอพระเอกให้ได้ไง และตรงนั้นก็มีนายเอกที่พยายามจะเจรจากับนาง พระเอกของเราเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้น ในเมื่อแฟนเก่าที่ไม่ยอมจบดันมาอยู่กับว่าที่เมียใหม่แบบนี้ เขาเลยถือโอกาสดึงนายเอกเข้ามาก่อนและบอกแฟนเก่าต่อหน้าว่า เขาและผู้ชายคนนี้เป็นผัวเมียกัน เพราะฉะนั้นเราเลิกกันเถอะ โดยที่แอบกระซิบกับนายเอกว่าถ้าเล่นละครให้เขาเดือนนี้จะให้เงินเดือนและโบนัสถึง2เท่า และเพราะความหน้าเงินหรืออะไรไม่รู้ จนไม่มีสตินายเอกเลยตอบตกลงตามน้ำแหมยิงทีเดียวได้นก2ตัวเลยนะจ๊ะ สลัดแฟนเก่าไปให้ แถมยังได้รองผู้จัดการคนสวยมาเป็นแฟน ถึงจะหลอกๆก็เถอะ และนี่ก็คือความวายป่วงของคู่พระเอกนิสัยโกลเด้นกับนายเอกสายแมวนั่นเอง นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ ถ้าอยากรู้ว่าพระนายของเราจะลงเอยกันยังไง ก็สามารถไปฟินต่อกับเรื่องเต็มได้เลยจ้า สำหรับเราแล้วเรื่องนี้ถือว่าสอบผ่านในแง่ของความฟินนะ บอกเลยว่าเคมีของพระนายเขาจะดึงดูดให้เราดูจนจบเลยแหละ ถึงการแสดงของทั้งสองยังไม่ถึงขั้นที่ทำให้เราร้องว้าวได้ก็เถอะ ในส่วนของเรื่องราวนั้น ถ้าใครชอบแนวพระเอกสายน้องหมาขี้อ้อน กับนายเอกสายซึนก็คงถูกใจกันแน่นอน เอาจริงๆ story ก็ไม่มีอะไรมากเลย แถมยังสามารถเดาเหตุการณ์ได้ง่ายด้วย เพราะพล็อตแนวนี้เราก็น่าจะเห็นได้ทั่วไปอยู่แล้วสำหรับจุดที่น่าติก็มีเยอะอยู่ แต่ถ้าไม่ซีเรียสมากก็อาจจะมองข้ามไปได้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบซีรีส์แนวที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่อยากเสพฉากฟินจิกหมอนขาด ก็ขอแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใครสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ